คุณรู้หรือไม่ว่าการวางแผนชีวิตหลังเกษียณอาจเปลี่ยนไปได้ง่ายๆ ถ้าคุณเข้าใจถึงสิทธิเงินบำนาญชราภาพที่กำลังจะมาถึง สำนักงานประกันสังคมเพิ่งประกาศรายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับการจ่ายเงินบำนาญชราภาพสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอาจช่วยให้ผู้สูงอายุอย่างคุณได้เงินสนับสนุนค่าครองชีพมูลค่า สามพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนตลอดชีวิต แต่มาดูกันว่าวันที่เงินจะเข้าบัญชีคือวันไหน และสูตรคำนวณเงินนั้นทำงานอย่างไร แต่ที่น่าสนใจคือโอกาสในการได้รับเงินสูงสุดนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความโชคดีแต่มีเงื่อนไขที่ทุกคนควรรู้เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง ทั่วไป เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot bangkokbusiness dot com slash category slash new slash new date สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เงินก้อนใหญ่หรือเงินบำนาญรายเดือนเข้าวันไหน สำนักงานประกันสังคม สปส ได้เปิดเผยกำหนดการจ่ายเงินบำนาญชราภาพสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ใครที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปสามารถได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพยามเกษียณนี้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้ที่เคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ซึ่งเป็นสิทธิที่ช่วยแบ่งเบาภาระหลังจากทำงานหนักมาทั้งชีวิต และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆอาจทำให้คุณได้เงินมากกว่าที่คิด สปส.ได้อธิบายอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าใจและวางแผนทางการเงินได้แม่นยำ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกันตนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้ว เงินบำนาญชราภาพนี้เป็นเหมือนของขวัญจากระบบประกันสังคม หลังจากที่คุณส่งเงินสมทบมาหลายปีเพื่อให้ชีวิตหลังเกษียณไม่ลำบากเกินไป เงินบำนาญชราภาพเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโอนเข้าบัญชีวันไหน ชัดเจนแล้ว ตามกฎระเบียบปกติของสปส.เงินบำนาญชราภาพจะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้รับสิทธิ์ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนเสมอเพื่อให้ทุกคนสามารถวางแผนใช้จ่ายได้ล่วงหน้าสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การจ่ายจะเกิดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตรงเข้าบัญชีธนาคารที่คุณระบุไว้ซึ่งเป็นวันสำคัญที่หลายคนรอคอย เพราะมันหมายถึงการเริ่มต้นเดือนใหม่ของการสนับสนุนทางการเงิน ใครมีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพบ้าง มาดูคุณสมบัติสำคัญ สาม ข้อนี้ให้ละเอียดกัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์รับเงินบำนาญรายเดือน หรือแม้แต่เงินก้อนใหญ่ บำเหน็จชราภาพ ต้องแน่ใจก่อนว่าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนตามนี้เพื่อไม่ให้เสียโอกาส อายุ คุณต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้ว นี่คือเกณฑ์อายุขั้นต่ำสำหรับการเข้าสู่ช่วงเกษียณ ความเป็นผู้ประกันตน คุณเคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สำหรับพนักงานในบริษัทเอกชนที่นายจ้างและลูกจ้างส่งเงินสมทบร่วมกัน หรือมาตรา สามสิบเก้า สำหรับผู้ที่สมัครประกันตนด้วยตัวเองเช่นเจ้าของกิจการเล็กๆ หรือผู้ทำงานอิสระ และที่สำคัญคือสถานการณ์เป็นผู้ประกันตนนั้นต้องสิ้นสุดลงแล้ว ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ได้ทำงานภายใต้ระบบนี้ต่อไปอีก ระยะเวลาการส่งเงินสมทบ คุณต้องส่งเงินสมทบครบตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยสำหรับเงินบำนาญรายเดือน ต้องส่งอย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือเท่ากับ สิบห้า ปีเพื่อให้สิทธิ์เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีและส่งสมทบต่อเนื่อง จนถึง ห้าสิบห้า ปีคุณจะมีสิทธิ์แน่นอน เงินก้อน หรือเงินบำนาญรายเดือน ต้องยื่นขอเมื่อไหนและเงินจะเข้าบัญชีวันไหน เพื่อให้กระบวนการรับสิทธิ์ราบรื่น และไม่เสียเวลาผู้ประกัน ตนควรรู้ไทม์ไลน์การยื่นขอรับสิทธิ์ดังนี้ สำหรับเงินบำเหน็จชราภาพ หรือเงินก้อนเศร้าเมื่อคุณยื่นคำขอ และได้รับการอนุมัติแล้วเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีภายใน เจ็ดถึงสิบ วันทำการหลังจากนั้น ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเงินทุนฉุกเฉินในช่วงต้นการเกษียณ สำหรับเงินบำนาญชราภาพ รายเดือนเศร้าหากอนุมัติแล้วเงินจะเริ่มโอนเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนถัดไปหลังจากวันที่ยื่นขอ ข้อควรรู้ด่วน หากคุณต้องการให้สิทธิ์เริ่มต้นในเดือนที่ยื่นคำขอทันทีคุณต้องยื่นภายในวันที่ เจ็ด ของเดือนนั้น แต่ถ้ายื่นหลังวันที่ เจ็ด สิทธิ์จะเริ่มในเดือนถัดไปและคุณจะได้รับเงินของเดือนปัจจุบันรวมอยู่ในงวดหน้า ซึ่งเป็นกฎที่ช่วยให้ระบบทำงานอย่างเป็นธรรมและไม่เกิดความสับสน มาดูสูตรคำนวณกันบ้างใครมีสิทธิ์รับเงินบำนาญสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดชีพ จำนวนเงินที่คุณจะได้รับนั้นไม่ได้สุ่มแต่คำนวณจากร้อยละของค่าจ้างเฉลี่ยในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ รวมถึงระยะเวลาที่คุณส่งเงินสมทบรายเดือนยิ่งส่งนานโอกาสรับเงินสูงก็ยิ่งมากขึ้น ซึ่งเป็นการให้รางวัลแก่คนที่วางแผนทางการเงินล่วงหน้า และนี่คือจุดที่น่าสนใจ เพราะบางคนอาจคิดว่าการส่งสมทบนานๆ จะได้เงินน้อยลงแต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้าม ลองดูประมาณการนี้เพื่อความเข้าใจ ส่งเงินสมทบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี คุณอาจได้รับประมาณ สามพัน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน เหมาะสำหรับคนที่เริ่มส่งสมทบค่อนข้างช้าแต่ยังพอเพียงสำหรับค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ส่งเงินสมทบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปี คุณอาจได้รับประมาณ สี่พันสามร้อยห้าสิบถึงห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น ส่งเงินสมทบ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปี คุณอาจได้รับประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ช่วยให้คุณมีเงินเหลือสำหรับการท่องเที่ยวหรือช่วยเหลือครอบครัว ส่งเงินสมทบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี คุณมีโอกาสรับสูงสุดถึงประมาณ หกพันหกร้อย เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน นี่คือเป้าหมายสูงสุดสำหรับคนที่ส่งสมทบยาวนานเพื่อให้ชีวิตหลังเกษียณมั่นคงจริงๆ ดังนั้นผู้ที่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องถึง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี จะมีโอกาสรับเงินบำนาญสูงสุดถึงประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นหลักประกันชีวิตหลังเกษียณไปตลอดชีวิตแต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าจำนวนนี้เพียงพอหรือไม่ในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มีคำถามว่ารัฐบาลควรปรับเพิ่มเงินบำนาญเพื่อให้สอดคล้องกับราคาสินค้าหรือไม่ อ้างอิงภาพ สำนักงานประกันสังคม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ดับเบิลยู พี โอ สแลช คุณคิดอย่างไรกับจำนวนเงินบำนาญชราภาพนี้ มันเพียงพอสำหรับชีวิตหลังเกษียณของคุณหรือไม่ หรือคุณเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่า เราควรขยายสิทธิ์ให้ครอบคลุมมากขึ้น รวมถึงปรับสูตรคำนวณเพื่อให้ยุติธรรมกับทุกกลุ่ม บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และมาคุยกันเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน